ครับผมสวัสดีครับบิ๊กครับผมวันนี้เราจะมาทำการ Sleep Test นะครับกับแบรนด์ Elife ครับผม ผมซึ่งแบรนด์ Elife เนี่ยเปิดให้บริการ Sleep Test มาระยะหนึ่งแล้วนะครับเขาบอกว่ามีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่เราได้วันนี้นะครับผมก็จะเป็นถุงแบบนี้เลยโดยในถุงนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับตัวหนึ่งเลยคืออุปกรณ์ของเขานะครับผมซึ่งอุปกรณ์ของเขาเนี่ยมันจะมาพร้อมกับสาย cannula แบบนี้นะครับซึ่งสาย cannula แบบนี้เนี่ยมันเป็นสายท่อต่ออากาศหายใจที่เชื่อมต่อกับทางจมูกของเรานะครับผมซึ่งถ้าหากว่าไม่ได้รับไปเนี่ยสามารถที่จะแจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับผมจากนั้นเนี่ยมันจะมีในส่วนของถ่านนะครับผมเป็นถ่าน alkaline ทั้งหมดสองก้อนนะครับผมแต่ว่าทางทีมงานเนี่ยบอกว่าแนะนำเป็นถ่าน alkaline เท่านั้นนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าใช้ถ่านทั่วไปมันจะทำให้เครื่องเนี่ยจะหยุดในการทำงานระหว่างคืนนั้นได้นะครับผมก็ควรเป็นถ่าน alkaline เนาะโอเคครับผมสำหรับหลักเกณฑ์ในการยืมเครื่อง Sleep Test ของ Elife เนี่ยครับผมการ Sleep Test ในครั้งนี้นะครับเป็นการ Sleep Test แบบ type ที่สามนะครับคือหนึ่งไม่ต้องตรวจสุขภาพนะครับผมสองคือใครๆก็สามารถทำได้และสามไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลนะครับผมเราสามารถทำได้ตั้งแต่ที่บ้านเราเลยและนำเครื่องมาส่งที่เจ้าหน้าที่นะครับผมเจ้าหน้าที่เนี่ยทำการประมวลผลและอ่านค่าให้เราได้เลยนะครับผมโดยที่ค่าทั้งหมดเนี่ยครับจะถูกส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไปยังอีเมลของเราที่เราทำการลงทะเบียนไว้นั่นเองครับและนอกจากนี้นะครับยังมีการวิเคราะห์ผลให้โดยผู้เชี่ยวชาญนะครับผมที่ผ่านการฝึกอบรมมาอย่างถูกต้องแล้วก็ได้ใบ certificate มาอย่างถูกต้องด้วยนะครับผมและนอกจากนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าเป็นการอ่านผลโดยเบื้องต้นเท่านั้นนะครับผมเราสามารถที่จะนำผลเนี้ยไปให้แพทย์เพื่อทำการรักษาในผลที่ออกมาได้นั่นเองครับผมและสำหรับตัวอุปกรณ์นี้นะครับผมจะมีขนาดเล็กมากๆเลยครับผมเพื่อสะดวกสบายในการนอนหลับของทุกท่านนั่นเองนะครับผมทีนี้เราจะมาเริ่มติดตั้งอุปกรณ์นะครับก่อนที่เราจะนอนกันเองครับผมโอเคครับเริ่มต้นนะครับโดยการที่นำถ่านนะครับผมใส่เข้าไปด้านหลังของเครื่องนะครับและจากนั้นเนี่ยก็ดูว่าในถ่านแต่ละก้อนเนี่ยเราใส่ถูกต้องหรือเปล่านะครับผมโอเค จากนั้นนะครับผมให้เราดึงสายให้ตึงนะครับผมแล้วก็แกะ ตีนตุ๊กแกนะครับผม ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับแล้วก็ครอบตัวเองไปได้เลย โอเค พยายามให้เครื่องอยู่บริเวณหน้าอกนะครับผมเพื่อเป็นการ วัดค่าที่ถูกต้องนะครับ จากนั้นนะครับผมมันจะมีอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญนะครับผมก็คือว่าจะเป็นตัวที่ครอบนิ้วนะครับผมเพื่อจับชีพจรนะครับเราสามารถที่จะใส่ที่นิ้วไหนก็ได้ที่มีความพอดีนะครับ และนำตัวเครื่องมาเหน็บไว้ด้านข้างนะครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นสาย cannula นะครับผมก็คือเป็นเป็นท่อระบบทางเดินหายใจนั่นเองครับนะครับโดยสาย cannula นะครับผมตัวนี้เนี่ยทุกคนจะได้รับสายใหม่ทุกท่านนะครับผมโดยที่เราจะไม่มีการนำมา reuse ใช้กับลูกค้าท่านอื่นๆด้วยนะครับผม วิธีการนะครับผมให้นำท่อที่จะนำเข้าไปในจมูกนะครับใส่เข้าไปก่อนนะครับแบบนี้นะครับใส่นะครับผมให้สังเกตได้ว่าท่อเนี่ยจะต้องหันหันลงกับพื้นนะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยครับแล้วก็ให้สายเนี่ยครับผม ดึงไปเกี่ยวที่หูนะครับแบบนี้นะครับจากนั้นเนี่ย ให้เรานะครับดึงตัวสายรัดตรงที่คางเนี่ยดึงขึ้นมาให้ติดตรงคางเราเลยนะครับป้องกันสายหลุดระหว่างการนอนหลับนะครับผมและสุดท้ายนะครับให้นำปลายสายด้านนึงเนี่ยมาติดกับเครื่องนะครับโดยการที่เราเสียบไปแล้วก็หมุนแบบนี้เท่านั้นเองครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะติดตั้งเครื่องสำหรับ Sleep Test เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยวิธีการใช้เนี่ยเราจะต้องกดที่ปุ่มตรงกลางนะครับกดค้างไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับให้ไฟเนี่ยทำการกระพริบขึ้นมานะครับแล้วก็ดูว่าในการทำงานเนี่ยจะต้องมีไฟสามจุดที่จะต้องติดขึ้นมานะครับผม ไฟติดครบสามดวงแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเข้านอนแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม
Singing, take me home tonight. I need you in my arms to wake up and feel alive. Sweet Arizona, yeah, I just can't get enough. I just can't get enough, no, I just can't get enough of you. Sweet Arizona, sweet Arizona.
ครับผมและหลังจากที่จะตื่นมาแล้วนะครับผมเราจะนำเครื่องไปคืนที่ร้าน Elife นะครับผมและจากนั้นเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะใช้เวลาในการประมวลผลไม่นานมากแล้วก็จะทำการอ่านผลให้เราครับผมจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังผลกันเลยดีกว่าครับ
ผมเดี๋ยวเราจะมาอ่านผลของคุณธนกิจกันนะครับว่าคุณธนกิจเนี่ยหลังจากได้มีการทำ sleep test อันนี้ของคุณธนกิจเนี่ยจากตัว report ที่ออกมานะครับมีค่า เอ เอช ไอ อยู่ที่ สามสิบจุดแปด นะครับโดยจะแยกเป็นการหยุดหายใจนะครับ ยี่สิบห้าจุดหก แล้วก็จะเป็นการหายใจแผ่วนะครับ ห้าจุดสอง ซึ่งจะสังเกตได้ว่าตรงค่า เอ เอช ไอ ตรงนี้เนี่ยจะถูกแยกออกมาเป็นค่าหยุดหายใจเนี่ยมากกว่านั่นแปลว่าของคุณธนกิจเนี่ยครับจะมีภาวะหยุดหายใจนะครับผมมากเราสามารถดูได้ว่าคนไข้เนี่ยครับผมมีการนอนในท่าไหนบ้างนะครับแล้วก็จะเกิดภาวะหยุดหายใจเนี่ยในช่วงไหนนะครับผมมากที่สุดซึ่งจากของคุณธนกิจเนี่ยเราสามารถดูได้ว่าในขณะที่คุณธนกิจนอนหงายนะครับผมมีค่า เอ เอช ไอ เฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดแปด เลยซึ่ง สามสิบเจ็ดจุดแปด เนี่ยนะครับผมจะเป็นการคิดจากเวลานะครับในการบันทึกตอนท่านอนหงายก็คืออยู่ที่ สองชั่วโมงยี่สิบหก นาทีนะครับครับแล้วก็จากตรงนี้เนี่ยครับเราสามารถดูอีเวนต์นะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยเป็นจำนวนครั้งนะครับว่าเกิดกี่ครั้งนะครับทั้งคืนจะเป็นการหยุดหายใจนะครับทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ครั้งจะเป็นการหายใจแผ่วนะครับ สิบหก ครั้งเนาะตรงนี้เนี่ยครับผมที่สำคัญเลยนะครับที่เราสามารถดูได้นะครับจากตัว report ตัวนี้ที่หลังจากเราทำตัว sleep test นะครับของเราไปแล้วก็คือก็คือค่า oxygen desaturation นะครับหรือว่าจะเป็นเรียกว่าเป็นค่าเส้นในเลือดนะครับที่เขาตกลงไปนะครับเป็นจำนวนครั้งค่าตรงนี้ครับของคุณธนกิจก็คืออยู่ที่ สิบ ห้าจุดสาม นะครับ ซึ่ง สิบห้าจุดสาม ตรงนี้เนี่ยถือว่าคุณธนกิจเนี่ยครับผมมีภาวะ desaturation เนี่ยครับผมอยู่ในระดับ moderate นะครับหรือว่าอยู่ในระดับปานกลาง ตรงนี้เราสามารถดูได้อีกเนี่ยครับผมก็ดูได้นะครับว่าออกซิเจนที่ตกลงไปเนี่ยครับทั้งหมดเลยเนี่ยตกลงไปถึงเท่าไหร่นะครับจะมีครั้งที่ตกลงไปมากสุดนะครับก็คือ lowest ที่สุดก็คือ เจ็ดสิบหก นะครับ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์เนาะซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะครับเบื้องต้นแน่นอนว่าเราสามารถ diagnostic ได้แล้วว่าคุณธนกิจเนี่ยเป็น apnea แน่ๆคือหยุดหายใจแน่ๆขณะนอนหลับ
และหลังจากที่ฟังการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับผมสำหรับตัวเองนะครับผมถือว่ามีปัญหาในการนอนหลับพอสมควรเลยครับค่าที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะไปในแง่ลบมากจนเกินไปนะครับผมจากนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะปรึกษาแพทย์นะครับเพื่อทำการรักษาได้อาจจะเบื้องต้นอาจจะใช้เครื่อง CPAP นะครับผมในการช่วยในการนอนหลับได้นั่นเองครับและสำหรับผู้ที่สนใจนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีไลฟ์เกียร์ ดอท คอม นะครับผมหรือว่าทักไลน์มาคุยกับทางทีมงานก็ได้นะครับทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องมีการรักษาสุขภาพนะครับผมหรือว่าเป็นการมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับในการที่จะนอนหลับของเราเองเพราะว่าโรคที่เกิดจากการนอนหลับเนี่ยมีผลกระทบต่อตัวเรามากพอสมควรเลยนั่นเองครับ
Don't let it get away, it's a beautiful day.